สวัสดีครับมื้อนี้กับพ้อกันยามเช้าครับพี่น้อง อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ นี่แหละครับอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นา หม่องเก่านี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง เช้ามืดอยู่นะครับแต่ว่าก็ ดวงอาทิตย์ก็กำลังสิขึ้นครับพี่น้อง พอเห็นจางๆแล้วนะครับ นี่ครับมื้อนี้หมอกลงหลายครับ หมอกลงหลายแล้วก็ มีเหลียวไปไกลๆสิเห็นเป็นทะเลหมอกครับพี่น้องเห็นบ่ พุ่นน่ะทะเลหมอกยามเช้านะครับ ลุงจักรกสิพามาเลาะเบิงต้นไม้นะครับต้นไม้ ที่ปลูกไว้อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นี่ครับพี่น้อง เป็นแถวนำถนนนะครับนี่ เฮาก็สิขุดคลองใส่ไก่ขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดเป็นถนนไว้ ถนนก็กว้าง6 เมตรครับแล้วก็ปลูกต้นไม้สองข้างทางพี่น้องเห็นบ่ ตอนนี้ต้นไม้ก็ ใหญ่แล้วนะครับ เริ่มใหญ่แล้ว นี่ต้นพะยุงต้นพะยุงต้นประดู่ป่า ประดู่ป่าช่วงนี้เพิ่นก็สิผลัดใบครับพี่น้องเพิ่นก็สิผลัดใบ นี่ครับมะฮอกกานี ยางนาตะเคียนทองมีหมดพี่น้องนี่ ปลูกเป็นป่าผสมผสานนะครับ นี่ครับตามถนน ช่วงฤดูแล้งแบบนี้นะครับพี่น้องเฮาก็ ต้องหาฟางนะครับหาฟางมาห่มให้ต้นไม้เด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิได้ รักษาความชื้นในหนาดินนะครับ นี่ลุงจักก็ได้มาแล้วครับแต่ว่าก็ห่มบ่ทันแล้ว นี่ครับก็สิเห็นกองฟาง กองอยู่ครับพี่น้อง นี่อยู่โคกหนองนาหม่องนี้ก็ พื้นที่ก็ประมาณ3 ไร่นะครับที่ขุดเป็นโคกหนองนาหม่องนี้นะครับ ขุดเป็นโคกหนองนาไว้แล้วก็ หน้าฝนมานี่พี่น้อง น้ำเพิ่นก็สิเต็มคลองเลยนะครับ พวกปลา ก็สิออก จากสระนะครับแล้วก็มาในคลองหากินในนาเขา นี่ครับนาเขาหม่องนี้ก็เหลือไว้ไร่เดียว เอาไว้เฮ็ดเขา <laughs> พอได้อยู่ได้กินนะครับ นี่ครับระยะเวลาก็ผ่านมา3 ปีนะครับผ่านมาเข้าสู่ปีที่3แล้ว คลองเฮาบางส่วนก็มีการพังทลายนะครับตื้นเขิน เดี๋ยวลุงจักก็สิได้มาลอกคลองใหม่พี่น้อง ลอกคลองแล้วก็ปั้นคูข้างในรอบในไว้นะครับ เพราะว่าปี2 ปีที่ผ่านมานี่น้ำท่วมคันแท้รอบในนะครับ ปลาเพิ่นก็หากินในนาเขานี่หน้าที่ จ่งไว้ไร่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หว่านปอเทืองไว้ นี่ครับ ต้นไม้ของเฮาก็ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่นะครับ เริ่มเจริญเติบโต นี่พี่น้อง ต้นพะยูงเห็นบ่ พุ้น ท่วมหัว 2 เมตร 2 เมตร 3 เมตรก็มีนะครับ นี่ ปลูกไว้ครับพี่น้อง เป็นมรดกให้ลูกหลาน เพื่อโลกสีเขียวครับพี่น้อง นี่มะฮอกกานี มะฮอกกานีก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องนี่ โตเร็วนะครับ นี่โตเร็ว เห็นบ่ นี่ปลูกไว้ กะบ่ใคร่ได้ดูแลนะครับ ปีนี้กะบ่มีน้ำ บ่ได้หดน้ำนะครับ เพราะว่าปั๊มเฮาถอดไว้ <laughs> ปั๊มถอดไว้นะครับพี่น้อง นี่มะฮอกกานีต้นนี้เห็นบ่ งามยังคักพี่น้อง เป็นไม้ที่เนื้อไม้งามนะครับ มะฮอกกานี ลำต้นสูงนะครับ นี่สูงเปล่าพี่น้อง อาลาดขึ้นไปเลยพุ้น นี่เดี๋ยวกับปีนี้ก็สิปลูกเพิ่มอีกนะครับ ปลูกให้เต็มเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็เริ่มเต็มแล้วล่ะพี่น้องนี่ รถก็แล่น แต่กี้นี่รถแล่นรอบได้นะครับ ตอนนี้ก็แล่นบ่ได้แล้วครับ เพราะว่า <laughs> กิ่งไม้ง่าไม้นะครับ เพิ่นออกมา นี่ แต่ว่าก็ความเขียวก็มีครับพี่น้องนี่ ความเขียวก็ยังมีอยู่ นี่ถ้าเฮาบ่ได้ปลูกต้นไม้ก็สิมีแต่ความแห้งแล้งโล่งๆนะครับ นี่ครับ มองนี่ เห็นบ่พี่น้อง ต้นไม้ก็กำลังงามเลยนะครับ มื้อนี้ก็มาถ่ายทอดให้เบิ่ง นี่คลองสายไก่ รูปแบบของคลองสายไก่หม่องนี้นะครับ ลุงจักรก็สิขุดคลอง ขุดคลองรอบนาไว้นะครับ แล้วก็มาทะลุถึงกัน ทะลุถึงกันไว้นะครับ นี่ก็มีสระหม่องนี้อีกหน่วยหนึ่ง สระหม่องนี้ก็ลึก 6 เมตรนะครับ พี่น้อง นี่ลึก 6 เมตร มีสองตะพัก ตะพักแรกนี่เพิ่นลึก 2 เมตรนะครับ นี่ตะพักแรกเพิ่นลึก 2 เมตร แล้วก็หม่องนี้ก็ 6 เมตร เฮาก็ปล่อยปลาเลี้ยงปลาไว้ทุกชนิดนั่นแหละครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้า มื้อนี้ก็อัปเดตมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่สุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศดีหลายนะครับ ก็ค่อยๆปรับปรุงไปนะครับ เนื่องจากว่าลุงจักก็เป็นเกษตรวันหยุดนะครับ ก็มีเวลาก็จั่งได้มาดูแลรักษานะครับ พี่น้องนะครับ ผู้อยู่บ้านเพิ่นก็ดูแลอยู่นะครับ เฮาก็ดนๆมาเทื่อหนึ่ง <laughs> ก็ได้มาปรับปรุงนะครับ อันนั้นอันนี้ อันไหนบ่ดีนะครับ นี่ต้นไม้ก็ปลูกไว้เพิ่นก็ใหญ่ขึ้นทุกวันนะครับ ต้นไม้เฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหยัง นี่ปลูกต้นไม้ไว้ ก็ต้นไม้เพิ่นก็สิเจริญเติบโตของเพิ่นไปเองนะครับ พี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้ก็นำมาฝากอัปเดตมาให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ เบิ่งต้นประดู่ป่า ต้นพะยูงนะครับ นี่พวกปลูกไม้ พวกปลูกไม้ก็กำลังสิขึ้นพี่น้อง ก็รอเบิ่งฝนว่าสิมาเร็วบ่นะครับ ปีนี้นะครับ ถ้าฝนมาเร็ว เพิ่นก็สามารถเจริญเติบโตรอดได้นะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิหดน้ำให้เพิ่นนำแน่นะครับ นี่ พวกต้นไม้ปลูกใหม่นะครับ นี่พี่น้อง พวกมะฮอกกานี ยางนาหมู่นี้นะครับ นี่ส่วนทางนี้เห็นบ่พี่น้องนี่ เพิ่นก็ใหญ่แล้วเด้นี่ ตุ้ย <laughs> ให้ร่มเงาท่วมหัวแล้วนะครับ นี่ต้นพะยูง ต้นประดู่ ปลูกใส่กันไว้เลยนะครับ ก็สิเฮ็ดให้เป็นป่าผสมผสานหลากหลายนะครับ นี่ สุดยอดเลยครับ มาเห็นจังซี่ก็สุขใจแล้วครับพี่น้อง นี่ต้นกล้วย ลางคนก็ว่าปลูกไม้ป่าจะกินอะไรว่าซั่น คือลุงจักรปลูกนี่ก็ปลูกกล้วยไปนำนะครับ ตั้งใจว่าสิปลูกกล้วยนี่ให้เป็นพี่เลี้ยงต้นไม้นะครับ ต้นไม้บางต้นก็สูงเลยกล้วยไปแล้ว นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ กินกล้วยครับ <laughs> กล้วยก็ออกเครือแล้วครับ นี่ อยู่กลางทุ่งนาเลยครับ ทั้งๆที่เมื่อก่อนนี่ที่มีแต่ความแห้งแล้งนะครับ แต่ตอนนี้เฮามีกล้วยกินอยู่กลางนา นี่กลางทุ่งนาเลยเด้พี่น้อง นี่ต้นยางนานะครับ นี่ต้นยางนา เห็นบ่ ต้นยางนาก็กำลังใหญ่นะครับ นี่เพิ่นก็มีกล้วยให้กินนำครับพี่น้อง นี่ก็เป็นนะครับ โคกหนองนาที่เฮ็ดไว้เพื่อลูกหลานเพื่ออนาคตล่ะครับพี่น้อง หลังเกษียณออกมาเฮาก็บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายนี่ครับ สุดยอดเลย บรรยากาศดีแฮงนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ